ในคลิปวิดีโอนี้ผมทำไกด์สิ่งที่ไม่ควรพลาดในฤดูใบไม้ผลิปีแรกมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลย ในฤดูใบไม้ผลิปีแรกของเพื่อนๆก็มีกิจกรรมมากมายให้เราได้ทำนะผมพูดยังไงก็พูดไม่หมดหรอกแต่ผมจะคัดอันที่สำคัญสำคัญจริงๆมาให้ทุกคนได้รู้นะครับผมป่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มเกมมาเราจะได้เงินมาสามร้อย จี กับเมล็ดหัวผักกาดกับดอกเดซี่มาอย่างละเก้าถุงนะครับผมให้เราไป run quest ตามที่มันขึ้นกำหนดมาได้เลยตั้งแต่ปลูกผักที่กำหนดต่อมาไปทำความรู้จักกับลุงแซมที่เป็นเจ้าของร้านค้าประจำเมืองที่อยู่ทุกๆวันพุธต่อมาเราก็ได้รับ quest ให้ไปรับที่ดักจับแมลงแล้วก็ตัวเบ็ดที่ร้านริมชายหาดแต่ก็อย่าลืมนะผมเว้นไว้ช่องว่างไว้สองช่องด้วยเนาะเพื่อจะรับตัวเบ็ดกับตัวตะข่ายจับแมลงแล้วก็ร้านริมชายหาดเนี่ยจะอยู่ทุกๆวันอังคารนั่นเองและต่อมาก็จะมี quest ให้เราไปรับชุดดำน้ำจากดรหลิงที่จุดดำน้ำที่อยู่ข้างล่างของโรงเรียนประจำเมืองนั่นเองก็เดินลงมาทางนี้ได้เลยนะครับผมเท่านี้แล้วก็รับอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานทั้งหมดของเกมเรียบร้อยนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือประสัปดาห์แรกของตัวเกมนั่นเองแต่อ๋อช่วงวันอาทิตย์ของสัปดาห์แรกของเพื่อนๆผมแนะนำให้ไปซื้อหุ่นไล่กาที่มีรัศมีการไล่อยู่ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด ช่องที่มีราคาตัวละ สองร้อยหกสิบ จี และหาซื้อได้ที่ร้านลุงเบนก็ตรงใกล้ๆกับน้ำตกที่อยู่ตรงเหมืองนั่นแหละครับผมซึ่งหุ่นไล่กาตัวนี้อ่ะป้องกันอีกาได้ดีกว่าไอตัวที่เราคาบได้ซะอีกนะครับผมถือว่าใช้ได้งานได้ดีมากๆเลยฤดูใบไม้ผลิปีแรกของเพื่อนๆอ่ะผมก็อยากแนะนำหัวผักกาดนะครับผมเป็นพืชที่ควรปลูกที่สุดเพราะว่าเป็นพืชที่ทำกำไรให้เราได้เยอะสุดในช่วงแรกๆนะครับผมโดยตัวของน้องหัวผักกาดเนี่ยเป็นพืชที่ลงทุนต่ำและเติบโตได้ไวเราสามารถทำกำไรจากน้องหัวกาดได้เยอะแยะเลยนะครับผมแต่หากใครอ่ะอยากรู้ว่าว่าผมอ่ะแนะนำผักชนิดไหนบ้างสามารถเข้าไปดูที่คลิปที่ผมได้ทำสรุปไว้ผมตรงที่ตัว ไอ นี้ได้เลยเนาะผมทำไกด์ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ผมก็ยังแนะนำครับผมให้ปลูกดอกเดซี่กับแครอทไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าของสองสองสิ่งนี้เป็นของที่ถวายพานให้กับนางฟ้านั่นเองแต่ตัวดอกเดซี่นี้เราก็ไม่ต้องลงทุนมากเนาะเพราะว่าเราได้ฟรีมาจากต้นเกมนั่นเองแต่ก็อย่ามองข้ามของป่าไปนะครับผมในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีแรกมีพวกดอกไม้ผลไม้แล้วก็เห็ดแล้วก็เปลือกหอยต่างๆนานาที่มีราคาให้กับเราได้เก็บนะครับผมอย่าลืมไปหากันทุกวันผมถือว่าเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆให้เราได้ผ่านแต่ละวันไปได้นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอ่ะอยากจะหาเงินจากพวกแร่ก็สามารถหาได้ครับผมโดยการหาพวกเออร์จีโอดกับมิสซิรี่จีโอดได้ในเมืองของเมืองหินเนาะเรานำมาไปเปิดกาชาที่ร้านช่างตีเหล็กที่อยู่ทุกๆวันอาทิตย์นั่นเองแต่ถ้าเปิดอันไหนมาแล้วซ้ำเราก็เอาไว้ขายแต่ถ้าอันไหนไม่ซ้ำแล้วก็เอาไว้ส่งพิพิธภัณฑ์นะผมได้ทั้ง point เมืองและก็เงินในเวลาเดียวกันด้วยถือว่าคุ้มมากๆเลยหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเบื่อเบื่อกับการลงเหมืองกับการทำฟาร์มในเกมนี้ก็ยังมีทางเลือกให้เราได้ไปหาเงินอีกครับผมคือการลงทะเลนั่นเองเพื่อไปตามหากล่องสองกล่องนี้เนาะกล่องสมบัติสองกล่องนี้มันก็เหมือนกับพวกจีโอนั่นแหละครับผมก็คือต้องเอาไปเปิดที่ร้านช่างตีเหล็กอีกเช่นเคยถ้าอันไหนอ่ะเปิดมาไม่ซ้ำแล้วก็เอาไปบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์อันไหนเราซ้ำแล้วก็ขายมันถือว่าเป็นแหล่งเงินแหล่งทองของเราเลยครับผมมันก็เป็นแหล่ง point เมืองของเราด้วยหลังจากที่เราอ่ะเอาไปบริจาคนะครับผม ในฤดูใบไม้ผลิปีแรกนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องหาของมาถวายให้กับนางฟ้าโดยผมจะแบ่งอ่ะเป็นสามอย่างให้เพื่อนๆได้ไปดูกันเนาะอย่างแรกคือพานฤดูใบไม้ผลิก็มีของป่าที่เราต้องไปหาอยู่สองชนิดด้วยกันผมก็มีวาซาบิกับมีเห็ดมอเร่ทั้งสองชนิดนี้อ่ะหาได้ตามในแถวป่าใกล้ๆเมืองนั่นเองก็ประมาณนี้ครับผมพืชเพาะปลูกประจำฤดูครับผมก็มีได้แก่หัวผักกาดแครอทและดอกดิซี่นั่นเองตามที่ผมได้บอกในช่วงต้นคลิปแล้วเนาะว่าควรปลูกแครอทกับดอกดิซี่ไว้อย่างที่สองพวกปลาที่ถวายพานได้แล้วก็ตกในฤดูนี้นะครับผมก็มีอยู่ห้าชนิดด้วยกันที่เบ็ดของเราสามารถตกได้เนาะคือเบ็ดระดับแรกผมจะแบ่งเป็นสองชนิดครับผมมีปลาทะเลกับปลาน้ำจืดเนาะผมขอพูดปลาน้ำจืดก่อนเลยด้วยกันเพราะมีอยู่สามชนิดด้วยกันก็คือมีปลาดุกมีปลานิลแล้วก็มีปลา rainbow fish นั่นเองส่วนปลาทะเลก็จะมี pink snapper แล้วก็ lionfish ครับผมส่วนที่ตกของน้องๆก็ตรงอยู่ตรงนี้ครับผม เผลอๆอาจจะได้ปลาคาร์ฟมาด้วยครับผมถ้าใครเก่งพอเนาะและอย่างที่สามก็คือพวกแมลงที่ถวายพันธุ์ได้ครับผมโดยมีอยู่ห้าชนิดด้วยกันที่เราจับได้เนาะโดยผมจะแบ่งเป็นแมลงกลางวันและแมลงกลางคืนนะครับผมด้วยตัวแมลงกลางวันอ่ะก็จะเป็นตัวผีเสื้อตัวมอสแล้วก็ตัวด้วงเสือนะครับผมส่วนแมลงตอนกลางคืนก็จะมีตัวหิ่งห้อยกับตัวตะขาบแล้วก็นี้ก็คือตัวตำแหน่งที่จะจับน้องๆได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ได้แล้วอ่ะพานของเพื่อนๆอ่ะจะไปได้ไวมากขึ้นเลยครับผมพอพูดถึงปลาแล้วถึงแมลงแล้วในฤดูใบไม้ผลิปีแรกเนี่ยเราก็สามารถจับปลาที่เราสามารถบริจาคได้ให้กับพิพิธภัณฑ์อยู่ที่สามสิบห้าตัวด้วยกันนะครับผมส่วนแมลงก็เช่นเดียวกันครับผมก็สามารถจับได้ในฤดูนี้อยู่สามสิบเอ็ดตัวโดยปลาถ้าเราจับแล้วบริจาคตามที่ระบุไว้อยู่ที่สามสิบห้าตัวก็ตัวละสาม point เราจะได้ point เมืองมาไว้ up rank เมืองครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้า point ส่วนแมลงก็เช่นเดียวกันผมจำนวนที่จับได้อยู่สามสิบเอ็ดตัวตัวละสาม point แล้วได้ point กลับมาอยู่ที่เก้าสิบสาม point รวม point เมืองอ่ะรวมกันได้แล้วอ่ะอยู่ที่ หนึ่งห ร้อยเก้าสิบแปด point นั่นเอง เพื่อนๆคนไหนอะขยันทำเงินในฤดูนี้แล้วแล้วเงินเหลือๆเนาะผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอะซื้อเมล็ด wild seed จากงานเทศกาลปลูกป่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ของฤดูนี้เนาะเพราะว่าเมล็ดพวกนี้อ่ะมันสำคัญต่อฤดูหนาวปีแรกสำหรับคนที่ขยันน้อยๆนิดๆหน่อยๆที่จะอัพ rank เมืองถึง rank C นะผมถือว่าสำคัญมากๆเลยนะไอ้ wild seed เนี่ยอย่าลืมมาหามาซื้อไว้นะผมในฤดูใบไม้ผลิแรกก็มีคนเกิดอยู่ในฤดูนี้อ่ะตั้ง สิบสาม คนด้วยกันนะครับผมโดยผมจะเรียงจากวันน้อยไปหาวันมาก หรือต้นฤดูไปถึงปลายฤดูนั่นเองแล้วผมก็จะใส่เนาะว่าคนไหนชอบอะไรคนไหนเหมาะกับของขวัญแบบไหนให้ทุกคนได้ดูด้วยเนาะยังไงทุกคนพร้อมมาแล้วไปดูเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะผมเอ่อเหมาะสำหรับกับเพื่อนๆที่เริ่มต้นจริงๆยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้กับผมด้วยเนาะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยจริงๆครับผมถ้าหากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้กับผมด้วยเนาะหากมันเป็นประโยชน์แก่พวกคุณก็แชร์ให้ทุกคนได้รู้ครับผมยังไงก็ผมขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมอย่างสนุกสนานไม่มีบั๊กติกะ ไม่มีบั๊กให้กวนใจแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบาย